นะ ฟุบ ไปดูดูครับได้ปลาหรือเปล่าครับ สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผม ไมเนี่ยเอ็มนะครับวันนี้ครับ เราจะมา ฝนตกครับตอนนี้นะตกแรงมากเลยครับอาจจะมาหว่านแหนะทุกคน นะครับไปดูนะตอนนี้ฝนตกแรงมากเราต้องกางร่มกันนะไปครับ ตอนนี้นะแล้วก็ถึงที่หมายแล้วนะทุกคน ดูครับดู อืมดูฝนนะครับ ยอด เมื่อกี้เราหว่านไปแล้วทีนึงนะต่อไปเราจะไปต่อ ไปหาที่แบบมีปลานะ ข้าวก็กำลังงอกเขียวงามชอุ่มแล้วก็เป็นป่าแตงนะ เนี่ยฝนตกไว้ประมาณนี้นะบรรยากาศสุดยอด อันนี้เป็นที่ ตอนนี้จับแล้วครับ กำลังหว่านนะ ดูนะครับดูนะครับ คลิปนี้จะเปิดภาษาโคราชนะครับนะครับ ตัวรอยเม็ดฝนนะครับ เอาละครับเอาละครับจังหวะนี้ มาแล้วครับ ตัวสาวขึ้นมา ดูครับตอนนี้นะฮะฝนตกโคตรแรงนะฮะไม่รู้ว่ากล้องจะพังหรือเปล่านะทุกคนดู ผมมีร่มกลางไว้อยู่นะ โอ้โหฝนตกโคตรแรงเลยฮะ ผมว่าปลาปลามันอาจจะขึ้นนะครับทุกคนผมลืมจะศึกษาโคราชนะถ้าเกิดฝนตกแบบนี้ครับปลามันจะขึ้นนะครับทุกคนเขาก็จะมาหา ปลากันนะครับ ปลาชอบดิ้นเวลาฝนตกอ่ะมันจะดิ้นขึ้นมาข้างบนนะ นี่นะครับ เราบาข้างบนข้างบนดูนะครับ ดูนะ ไปต่อครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับ ต้อง ฝนตกแรงนะฮะดีแล้วฝนตกแต่เขาครับ ดูครับอืม อืมหว่านแหแตกไปแล้วครับ น่าจะมีปลาอยู่นะฮะ ดูนะครับฝนตกก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะ จับดูปลาอีกครั้งนะครับ มาได้เลยครับ ฝนตกแรงแรงเลย ต้องสั่นขออภัยด้วยนะครับ ดูนะ โอ้โห โอ้ พลาดพลาดไปอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาที่ต่อไปฮะดูบรรยากาศฝนก่อนเลย ตอนนี้นะครับ ฝนก็ตกเป็นอย่างแรง ต้อง หว่านแหนะครับจังหวะนี้ นะครับมีน้ำจะลึกหน่อย หวานครับ ปลาขึ้นกันนี่ ยอด ดูฝนตกขาวเลย กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไป กัน ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วอ่ะดูนะ ฟุบ ไปดูครับว่ามีปลาติดหรือเปล่านะ ไปครับเดินไปดูครับ ดูครับได้ปลาหรือเปล่าครับ
อืม
โอ้โห มันขึ้นอยู่ตรงไหนนี่
หืม
ไม่ขึ้นนะ
ที่ไหน
ปลาน่ะ
มันถึง เขาหลาก
ไปครับเราจะเดิน ไปกันต่อนะครับ ไปหว่านหาปลานะ แล้วก็เอามาทำ เมนูอาจจะไม่ทำเมนูให้กินดูนะครับ ดู ปลากันเลย ฝนตก โอ้ ไป ฝนตก ตอนนี้ฟ้าเริ่ม แจ้งแล้วนะครับ ดูนะ เดินลงไปแล้วครับ จะ หว่านเลยนะทุกคนเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างจะลึกนะ แล้วก็ไม่มีตากล้องด้วยครับ เดี๋ยวนี้ผมหยุดเนาะ เรียนเลขมันโอเคก็เลย มาหว่านแห ดูครับ
อืม ไม่ได้สองตัวหน่อยตัวเดียวสองตัวหลุดซ้ำ
โอเคครับตอนนี้นะก็ผมก็ได้ กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ไปหามาเนาะฝนมันตกหนักมากตอนนี้มันยังไม่ตกเลยฮะมาดูครับ เห็นไหมเนี่ย ดู โคตรแรงอะครับทุกคน คือแบบคือแบบเห็นไหมโอ้ฟังเสียงมัน ผมแบบว่าแบบ เห็นไหม แบบฝนแบบโคตรแรงเลยครับทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่ตัดคลิปมาอันนี้ผมกำลังแบบ ดู กำลังทำโครงใหม่อยู่ ต่อไปนะเดี๋ยว ผมกลับกลับมาได้นานอยู่นะเดี๋ยวผมรอตากล้องมานะแต่ตากล้องมาตอนนี้ผมก็เลยให้น้องผมจับกล้องแทนแล้วตอนนี้ก็ กำลังจะตัดคลิปอยู่นะฮะแล้วก็ จะลงคลิปประมาณวันพรุ่งนี้เนาะผมจะตัดเสร็จน่าจะมาพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝนตกตอนนี้ยังโคตรแรงเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube My Name F แล้วก็ กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ไวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปอ่าคลิปไม่ได้ปลาก็เพราะว่า มันแบบว่าปลาไม่ค่อยขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้ประมาณเนี้ย ปลามันจะขึ้นแน่นอนเพราะว่าฝนตกแรงเนาะเพราะที่บอกไปมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสแล้วผมจะไปหาหาปลาอีกนะครับทุกคนไป